เราได้มาร่วมกันนะคะที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ร่วมมือกันที่จะประเที่ยวธรรมดาด้วยนะคะเป็นการเที่ยวที่สร้างบ้านสร้างเมืองนะคะเมืองแห่งการท่องเที่ยวกระจายความงามของผ้าไหมออกสู่สาธารณชนนะคะก็เลยได้จัดงานราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านทรงพระชนมายุเก้าก็คือลายผ้าพระราชทานนะคะลายผ้าพระราชทานซึ่งมีอยู่สองลายผ้าถ้าหางกระรอกคู่เพราะจะทำให้ครอบครัวรักกันสมัครสมานสามัคคีกันนะคะคนในครอบครัว แล้วที่ได้ชื่อว่าหางกระรอกจะมัดด้วยด้ายแดงด้ายขาวซึ่งด้ายแดงด้ายขาวที่ตั้งเสาเอกนี้หมายความว่าผืนใดใครได้สวมใส่ซิ่นตีนแดงเหมือนเป็นการป้องกันคุณไสยไล่สิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรสีเนื้อนะคะไม่ดังเปรี้ยงค่ะแต่พอมาเป็นสีกลีบบัวซึ่งเราใช้ดินจากกุดฤาษีแล้วบัวที่ขึ้นเป็นศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ พ่อบ้านคะเอามือในกระเป๋าได้หกผ้าเลยเนาะ ค่ะ โปรโมชั่นเราไปงานวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะจะมีมาวาง
นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของผ้า ที่จะ ได้ยนต์กันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนแบบในการตัดนะคะ วันนั้นเรามีผ้าขาย แบบในการตัดดูจากนางแบบของเราเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศในความสวยสดงดงามที่ นะฮะบอกว่าสวยมากๆจนหลายๆท่านในตอนนี้แยกไม่ออกว่าเป็นนางแบบมืออาชีพหรือว่าเป็นนางแบบจากที่ไหนนะครับแต่ดูใกล้ๆเราก็รู้ว่าเป็นนางแบบจากบุรีรัมย์ทุกๆท่านเลยครับ